สบายดีพี่น้อง สบายดี FC ทุกท่านสบายดีสุขทุกคนเด้อ
คือบ่เห็นอุ่นน่ะ
สบายดีพี่น้อง <coughs> สบายดี กาจับ เริ่มต้นมากกับกาจับก่อนนะพี่น้อง
ปลาหมึก
บ่ได้ยิ้มแล้วมันเมื่อย
มื้อนี้บ่าวใจเพิ่นเขาคั่วปิ้งปลา ปิ้งปลากาจับ
กากระจับไวๆพี่น้อง
มันมาชุกแล้วบ่อาจารย์มาดูลูกน้องดาว แล้วก็
ปลาหมึกพี่น้อง
ย่างปลาหมึกกินข้าวแรงอย่าเยื่องมันบ่เห็น
กิน
ปลาหมึกตั้งแต่หึงละ
ปลาหมึกตั้งแต่ไผก็ซื้อให้แม่
ขนม
แม่เท่านอน
แม่ทนอนซื้อให้
แม่น้องเทน
แม่น้องเท่นซื้อให้
ฮะ
ก็ปิ้งหน่อยแท้
ปลาหมึกนี่ มันบ่เท่านี้
พี่ยังลายเกิดว่ากินเนี่ย
มาไผก็กินเนี่ยมันก็เหลือมติ
ปลาหมึกแม่น้องเต้นซื้อให้
อีน้อย
เอิ้นปลาลุง
เอิ้นปลาลูกกินข้าวได้ไหมลูก
สวัสดีพี่น้อง
ข้าวลุยเด้อ
กินข้าวนำกันเด้อ
สั่นดอกแดกดอกแดกน้องอีก็ดิ
กินข้าวนำบ่ใหญ่พร้อม
สบายดีป้าลุง
ถ่ายที่ถ่ายกระโตกใหม่ กระโตกแก้งหึ่งนี่มีทุกรุ่นมาจ้ะตั้งแต่น้อยหากลาง
ตกใหญ่สำหรับข้าก็มี
เอาอยู่ใส่เด้
ตกใหญ่สำลังค่ะ
มีได้เยี่ยม
ปลาแดกนอกเต้เนาะ
ปลาแดกน้องอาเต้น้องอาเต้มาเพิ่นต้องกินปลาแดก
เข้ม
เออ
พี่แม่มาเข้าคางนี่กิน เสียงเพลงก็มาเลยค่ะ
สบายดีพี่น้องมาได้กินข้าวน้ำยาเงินเด้อทุกๆคนเนาะทุกๆประเทศบ่อยู่ใกล้อยู่ไกลกันล่ะ กินข้าวน้ำยายเด้อ หมดจอออกมาเด้อนี่มีปลาแซ่บๆได้แซ่บหลาย
มาเด้อมากินข้าวแรงเด้อข้าวแรงแซ่บ
แรงของเราห้ามเด้อเราห้ามเด้อโอ้ฮ้อน
ๆโอ้ยเสียนปลาหมึก เสียนปลาหมึกมาทางน้องอี
เนื้อบ่
น่าแก่วันเนาะ
ขอตอนปลาหมึกในซองตอนล้างกล่องก็อยากคือกันแหมบ่ได้ยินอีกว่าซั่น
คือไว้ฮะเราเออ
ไผ
ก็พวกเพิ่งเหลือ
เพลงขึ้นมาเลยพี่น้อง
เสียงดัง
เขาจะม่วน
เป็นจำมดกับบ่มีหยัง
เพื่อตู้ซื่อ
เขาเจ้าสิพรระวงสามัคคีกันได้มื้อแลง ทั้งเขาเจ้าลงมาพรหลายสิลงไปถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งอยู่
เออย้าย เออใช่ย้ายครับ
ชวนประกันพร
นะ
มีแต่ผู้เฒ่าหั่นแหล้ว ระวงสามัคคีเหรอ น้องดาวเปล่ายังลูก
ผักกะหล่ำ
เอาผักกะหล่ำมากินกับปลาหมึก
ผักกะหล่ำก็ใหญ่อันนี้
โอ้ย <laughs> ผู้ร้องเพลงก็ดิร้องกับบ่ถึก หัวควันอยู่บนมือหัวควันก็จะร้องเพลงร้องก็ร้องบ่ถึก
คนหนึ่ง
อยากคือเจง
คำว่าอีกได้เออ
อยากคือเจงอันนั้น
เตะ
เจ้าว่าแม่
บ้าน
เจ้าแม่นบ่จัก
อืม
โอ้ยบ่ทว่างอะลี <laughs> เสียงอันเสียงผัวเจดำร้องเพลง
เสียงพามบ่
เออพามือกันน่ะแล้ว
เออพาม
ผัวเจดำร้องเพลงพี่น้องพาอุ้มพล ปุ้ย
ฟังเลยพี่น้องฟังเด้อ
โอ้ยสิติดลิขสิทธิ์อยู่บ่เด้ พี่น้องเอ้ย ได้ยินอยู่บ่นะพี่น้อง
เรา
ยายเงิงหัวควัน <laughs> เสียงแปรเสียงแปด
ใครก็จะบอกคนเนาะ
จุบอันจุบอันร้องเด้
นะ
เพิ่นร้องบ่ได้นะ เพิ่นร้องบ่ถึงเพิ่นร้องบ่ได้ก็อื้อไปซื่อๆเออนะ เจดำสิได้ยินอยู่บ่เนาะเสียงผัวร้องเพลง จะได้ลงไปเบิ่งเนาะดาว ลงไปถ่ายคลิปเอากระเจ้าคันนั้น คันคนหลาย
เอาไปสิไป เอานะ
ไปบ่
มันจะไปตาย
มันคือสิบ่ติดลิขสิทธิ์ติเนาะลองดูเบิ่งคันมาติดกะเบิ่งข้าวหนึ่งซะซุยก็สิได้ลบออกแล้วพี่น้องเอ้ย ล่วงละเมิดลิขสิทธิ์เพิ่นบ่ได้พี่น้องเอ้ย คันแม่นเห็นลบไปก็แม่นติดลิขสิทธิ์ <laughs> เออ ม่วนบ่จังยิ้มมันน้องอีทั้งกินทั้งยิ้มมีความสุขเท่เลยนะ
คุณต้องคนกับ พักปากที่มีปากเบิกกว้างกว้างช่วงอันนอก กูหัวอยู่ กุดดอกหัวพักหัวอยู่ประเดียว
หัวคนก็จะร้องเพลง
อืม
แบบเป็นตอนพี่น้องเลย
ข่าวที่ออกทางไหน คือมีคนอุ้มน้องพระว่าบัดที
บ่ระวัง
แฟนก็บ่ว่า
พี่น้องเอ้ย ฟ้า ผัวเจดำเห็นแล้ว พอจะคือบ่ลงมาร้องเพลงน้ำเขา จะสิร้องเพลงหยัง
นี่แต่ โลด
ไอ้บอลลงไปร้อง นี่บ่แม่กันไอ้พอลงไปร้องเขาได้เพลงกลอยู่เหรอวะ โก โก เพลงกล
แม่มึงต้องเอาติดหน่อยเด้อนะเกลือมา
ไผได้สิร้องขึ้นอีกแล้วบัดนี้
ก็เลยสารนาลีกะลอง
มีแต่บรรดาผู้ใหญ่ไพ่โตเพิ่น
อืม
พากันมาร้องเพลงหาร้องบ่ถึงจักคน <laughs> ท่องได้บ่ได้ก็อื้อไปเลย
เล่าม่วนไปแหละจับกัน
เออก็เจ้ากระมวลแล้วเฮิงมาเห็นกันเถอะหนึ่ง
มันสุกอยู่บ่น่ะ
ซุปย่างใหม่
ย่างใหม่บ่
อืม
พอมีชีวิตชีว่าไปกันแต่พอม่วนพอชื่น
ก็แม่นนั่นแหละ
อืม ง่ายกว่าสิลงไปพอดอยู่เลย
อ้าว ไปพอดนู่นยายเงิงที่ไปถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่ง
ไปต่อชีวิตชีว่าอยู่ได้วะ
คันซ่าซาซุยเห็นแต่ข้าวเพิ่นพอดตะกี้น่ะสำแบมือคอพี่น้องเอ้ยบ่มีพับมือนะ เดไปทางเก่าจมโจะจมโจะ
บ่สิไปยิ่งกิ้งบ่หวาน
มาทางนี้กึบกึบปลาหมึกขึ้นอีกแล้วไปเด้สิร้องอีกไหม
กูเราบอกสอง
เฮ้ยเลอะ เอาละ
เพลงนี้มายันแต่คอล่าอยู่พี่น้องเอ้ย หัวควันนั่นผัวเจดำร้องเพลงพี่น้องเอ้ยเพิ่นม่วน <laughs> สงสัยร้องบ่ได้แล้วมันมีเสียงดนตรี
อืม
พญาพามก็อิ่มแล้ว เหลือซ้ำ
ก็จะจานเขียว
แล้วเราหมุนได้
โอ้ย คือแตะบันทำอิดมาแล้วเสียมก็จะรอดไปจะรอดไป เออ
เอาแม่เอาแม่ เจ๊ มามา
เจ๊เจ๊
นกปัน
นะ
พี่น้องเอ้ย มาฮนี่ก็ลาพี่ลาน้องพอกันคลิปหน้าอยู่ดีมีแฮงสุขทุกคนพี่น้อง
ไปลูก
สบายดีกินข้าวกับ ปิ้งปลา